หนูเกลียดพี่หมอ
เอาไปยัง
อะไรกระเป๋า
กระเป๋า
โชว์แล้ว
โอเค อ่ะสวัสดีครับ <coughs> วันนี้มีอะไรมาขายอ่ะขายดิ
Enya eb-01 โถโถ
<laughs> อ่านะครับ ที่เล่นไปเมื่อสักครู่ผมไม่ได้เอ่อผมไม่ได้ต่อแอมใดๆนะครับ ก็คือเล่นเสียงสดของมัน
กีตาร์เราโปร่งทำธรรมดาใช่ไหม
อืมกีเอ่อกีตาร์ตัวนี้เอ่อเป็นโปร่งไฟฟ้าที่ผมหยิบมาเล่นก็คือเอ่อโปร่งไฟฟ้ากับโปร่งธรรมดาต่างกันยังไง คนชอบถาม
โอ้ไปเดี๋ยว
ปิดเสียงก่อน เสียงโทรศัพท์ดัง
เฮ้ย คิดว่าปิดแล้วเดี๋ยว
อืม
โปร่งไฟฟ้ากับธรรมดาต่างกัน
วัน วันนี้ผมเมื่อกี้ผมเล่นโปร่งไฟฟ้าก็จริงแต่ผมไม่ได้ต่อแอม คือถ้าเกิดโปร่งไฟฟ้าไม่ได้ต่อแอมอ่ะมันก็คือโปร่งธรรมดานั่นเองนึกออกไหมโปร่งไฟฟ้า
ต้อง
ก็มีจูนเนอร์ให้ในเครื่องตั้งสายให้ในตัว แล้วก็เผื่อวันใดวันหนึ่งมีตู้แอมก็
อยากต่อออกตู้เมื่อไหร่ก็สามารถต่อได้เลย
ใช่แล้วนะฮะก็คือคนก็ชอบถามว่า
ต่างกันยังไง
หัดเออแล้วก็หัดเล่นใหม่จะซื้อโปร่งธรรมดาโปร่งไฟฟ้าดี ก็ถ้ามีกำลังไหวก็ซื้อโปร่งไฟฟ้าไปเลยเพราะว่าราคาโปร่งไฟฟ้าตัวนี้ราคาแค่
ไฟฟ้าไปเลย ลืมแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอ่าโปร่งธรรมดาก็ สองพันสองร้อยห้าสิบมันต่างกัน
พันสองร้อยห้าสิบ
ห้าร้อย บาทแหละครับ ก็ถ้ามีกำลังไหวก็ซื้อโปร่งไฟฟ้าไปเลยนะฮะ
เป็นไซส์เป็นไซส์
ก็คุ้มกว่า
ไซส์เท่าไหร่นะ อันนี้ไซส์ สามสิบสี่นิ้ว
สามสิบสี่นิ้วก็คือเอ่อเล่นได้ทั้ง
นี่ ผู้หญิงผู้ชายเด็ก
เด็กผู้หญิงผู้ชาย ผู้ใหญ่คนแก่เล่นได้หมดนะครับ แล้วก็คือมันเป็นไซส์พกพาที่แบบว่าเสียงมันได้ มันอาจจะเสียงไม่ดังเท่าตัวใหญ่มาก
ใช่ แต่ว่าคือมันมันได้
แต่มันได้
แล้วก็เน้นพกพานิดนึงนะคะ แล้วก็
ใช่สะดวก
อ่า
มีกระเป๋าอ่าของแถมมีอะไรบ้าง
มีกระเป๋า
แจ้ง
มีกระเป๋านะคะ กระเป๋ากระเป๋าอย่างนี้
อืม
นี่ นี่อย่างนี้ก่อนนะคะ
อ่า
อ่า ประเจขันคอ สายแจ็ค สายสะพายปิ๊ก
แล้วก็คาโป้ตัวหนีบๆเมื่อกี้ที่ผมเอามาหนีบเมื่อกี้นะฮะคาโป้นะโอเค
ที่เก็บปิ๊ก คาโป้นะคะ คาโป้ของแถมเพิ่มเข้าไปให้
อ่า เป็นตัวแถมนะฮะใช่ คาโป้เหล็ก เป็นเหล็กเหมือนกันตัวแถม อืม
ก็แค่นั้นแหละของแถม ไม่มีอะไรแล้วนี่
อ่าแล้วก็ แล้วก็มีคนเอ่อเวลาสั่ง
สั่ง
ลูกค้าออนไลน์ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นจะชอบถามเยอะ พอเวลาของถึงแล้วอย่างเงี้ย
ข้างหลังนู้น
พี่ครับทำไมกีตาร์มันนูนๆ เหมือนหลังเต่า อ่า ผมจะบอกว่ามันเป็นปกติของรุ่นนี้นะครับคือตัวเนี้ยเขาไม่ไม่ใส่ไม้ค้ำด้านใน
มันเป็นทรงเล็ก นี่นะคะ
เพื่อจะดันให้ไม้มันแบน มันก็เขาก็เลยจะทำให้เสียงให้มันเป็นอย่างเงี้ยนูนๆ ให้เสียงมัน ให้มันมีความ slope อะฮะ ให้เสียงมันออก
เสียงอ่า ทรง
ช่วย body มันนะฮะ
ทรง ทรงอย่างนี้ นี่ เห็นไหม เห็นไหม
อืม
นี่เนี่ย เห็นไหม เห็นนิดนึงอย่างนี้ก็จะเห็นเลย นิดนึงนิดนึง
อืม
นี่
ใช่
คือมันก็จะนูนๆน่ะ
อ่า นึกออกไหม
มันจะไม่ระนาบเหมือนไซส์ สี่สิบเอ็ด นะคะ
โอเค
แล้วก็สามารถ อ่า ตัวเล็กสามารถติดตั้ง เอ็กซ์ สี่ ได้ไหม
ติดได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อ่ะ ทีนี้ เมื่อกี้ผมไม่ได้ต่อตู้แอมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาต่อแอม สับสวิตช์เลย โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงตอนตู้ออกตู้แอมบ้างนะ ผมจะบอกว่ากีตาร์ไซส์เล็กเนี่ย เวลาต่อแอมเนี่ย เสียง
เสียงอ่า
เหมือนกีตาร์ตัวใหญ่เลยนะครับเพราะเสียงออกลำโพงมันคือ
อ่าใช่เสียง
preamp ตัวนี้ใช้ preamp เค แอล ที วัน นะฮะ อ่า มี จูนเนอร์ในตัวด้วย หันตู้ให้เข้ากล้องหน่อยนะครับ
อืมอืมอืม
ขายฟัง ฟัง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 
มัน อ่า เขาไม่เห็นนะพี่มด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ ไม่ใช่ ให้เสียงมันเข้ากล้องไปทางนู้น
อืม
อ่า มา อันนี้ผมต่อแอมแล้วนะครับ ผมใช้ตู้บูเลตเห็นหรือเปล่า นึกออกไหมฮะ สายเพี้ยนแป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหมครับ โปร่งไฟฟ้าถ้าเราไม่ต่อแอม มันสามารถใช้จูนเนอร์ก็ได้ ไม่ต้องไปหาหนีบให้ยุ่งยากนะ
อ๋อ แต่ว่าแล้วหนูแจ้งอีกอย่างหนึ่ง เวลาลูกค้าซื้อเป็นโปร่งไฟฟ้าไป เวลาเปิดเครื่องตั้งสายขึ้นนะคะ เสียงจะตัดออกจากตู้อัตโนมัติเลยนะคะ
ใช่เนี่ยฮะ เสียงไม่ออกตู้นะ ถ้าเราถ้าเราปิดเครื่องสายปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นเพลงเมื่อกี้แล้วกันมาเป็นเพลงแบบว่า เมื่อกี้ไม่ต่อแอมตอนนี้ต้องต่อแอมดู ผิดช่องนะฮะแป๊บนึงไม่ใช่เล่นคีย์นี้นี่หว่า เห็นไหมครับว่า มันออกงานได้
เสียงมัน
มันเล่นมันเล่นร้านได้นะเว้ยจริง
เสียงอ่าเวลาต่อตู้มันสามารถ
ดูเสียงมันดิ ผมไม่รู้ว่ามันเข้ากล้องเสียงเป็นไงนะครับแต่ว่าเสียงจริงดีมากๆครับผมว่าเล่นเล่นเล่นร้านได้เลยอะเพราะว่ามัน
มันไซส์เล็กแบบอ่าขนาดพกพาง่ายไม่เทอะทะ
จริงใช่จริงมันออกมานานแล้วแหละก็ลองมันว่างฮะก็เอากลับมาทำรีวิวซ้ำอีกรอบพอยังต่อแอมพอแล้วเนาะ
พอแล้วแหละ
โอเคเสียงต่อตู้แอมก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็ <coughs> ที่ขาดไม่ได้ ถืออยู่ถืออยู่เอามานี่เดี๋ยวเอามานี่ถือไว้ตั้งนานแล้วนี่ผมจะบอกว่าเอ่อตัวนี้ติดตั้ง
เอามาติดเอ็กซ์ สี่แล้ว
เอ็กซ์ สี่ ได้ด้วยนะครับตัวถ้าติด เอ็กซ์ สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมันจะซับซ้อนเดี๋ยวคลิปถัดไปเลยนะครับไม่นานเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวลงเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวลงเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอันนี้นะขาดไม่ได้ อืม
อ่าก็ไม่มีอะไรอ๋อแล้วก็มันมีแค่ทรงเดียวด้วยนะ
อืมมีทรงเดียว อีบีศูนย์หนึ่ง
มีทรงนี้มีทรงนี้ทรงเดียว
อ่าลืมบอกสเปค อี บี ศูนย์หนึ่ง จะเป็นลามิเนตนะครับก็คือไม้อัดลามิเนตมะฮอกกานีทั้งตัวนะครับ นี่ มะฮอกกานีทั้งตัวก็คือคอก็มะฮอกกานี ไม้หลังก็มะฮอกกานีไม้หน้าก็มะฮอกกานีนะฮะทั้งตัวเลยลาไม้ลามิเนต
หลังจางหลังจะตุมๆทุกตัวนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวอ่าที่ทางร้านส่งหรืออะไรมันเป็นทุกตัวนะคะแจ้งไว้ก่อน
ใช่ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ มันไม่ได้จำหนิอะไรเขาทำมาแบบนี้นะ โอ้ยยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวไปคลิปหน้า อืม
โอเคก็ไม่มีอะไรสายอ่ะเรื่องเรื่องสเปคสายอะไรไม่ต้องถามไหม
มีอะไรเสริมไหมจ๊ะ
สเปคสายต้องถามต้องเพิ่มไหมเผื่อลูกค้าถามอ่ะ
สายก็เปลี่ยนก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนสายเบอร์สิบมั้งเนี่ยสายน่าจะเป็นเบอร์สิบมั้ง
เบอร์ มันเป็นสายเดิมจากโรงงานอยู่แล้ว
สายโรงงานเบอร์สิบแหละเปลี่ยนก็ได้ สายสักสิบเอ็ดเสียงก็จะออกดีกว่าเดิมช่วยขนาดมันนะ อืม
แต่ก็ถ้าคนเล่นเป็นแล้วก็จะเออไม่เป็นก็เจ็บนิ้วนิดนึง
ใช่ก็หัดเล่นได้ผู้หญิงเล่นได้ผู้หญิงเด็กเด็กเจ็ดแปดขวบเล่นได้
เล่นได้
หกขวบลูกเรายังเล่นได้เลย
เล่นได้เออ ก็ไม่มี
โอเคประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วค่ะ
สั่งซื้อช่องทางสั่งซื้อเพจ Facebook Shopee ไลน์ แอดก็เดี๋ยวจะลงรายข้อมูลไว้ให้ในช่องรายละเอียดนะครับ
ใต้ลิงก์เลยนะ รายละเอียดเรื่องเพจ
จ้า
เรื่อง Shopee เรื่อง ไลน์ แอด
จ้าโอเค
ก็อยู่ใต้ลิงก์เลยจ้ะ
ได้โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ